ไง
Please food
no food เฮ้ยปอ เอาไม่ใช่ เฮ้ย โอเค แฮกเกอร์
Please
ผลจรวด
Please ผลอะไรก็ได้
นี่แหละ เอาผล rocket ให้มัน เฮ้ย ไอพวกนี้อะไรเนี่ย ไอ้นี่พอเข้าใจได้เปิดเผ่าบินเจ้าบอดเนี่ย คืออะไร อัดมัน หืม น่าจะชัดหรือเปล่า แล้วเป็นคนไทยด้วยนะ แฮกเกอร์ปะ เอาพิมพ์ไม่ออก <laughs> มันมารอเราด้วยวะ มันพร้อมจะเหลี่ยมเราทุกเมื่อ
บักเผาไม่รู้จักเหรอ
ไม่อะใครจะรู้วะ <laughs> จริงเหรอวะ <laughs> บักเผา ถ้าบักเผาสกายมันก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น เห็นปีกไหม เผาสกายก็ไม่น่าบินเร็วขนาดนั้นนะ หรือว่ายังไง อันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไง ฉัน eren อ้าวพิมพ์ไม่ออก ฉัน eren เยเกอร์ อ้าว เยเกอร์พิมพ์ไม่ได้
Please give me food
ทำไมฉันต้องให้นายล่ะ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
ใครขอความช่วยเหลือ
ใช่
ใช่อะไรเล่าไปหาคนนั้นดิ ช่วยอะไรล่ะ อ๋อมันอยู่นู่น
ฉันเป็น Pirate Starter
<laughs> อย่ามาเนียน
Please
ไม่ นายเลเวลสูงละ
ฉันติด
ติดอะไรวะเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยทำไมมันดึง มันโดนดึงกลับมา reset สิ
โอเค
เฮ้ย เดินได้ยังเพื่อน
โอ้
โอ้แล้วใครเข้ามา
ขอบใจ
ไม่มีปัญหา แต่ฉันอาจจะมีปัญหากับไอ้เนี่ย หัวน้ำแข็ง วีพีแต่ฉันใช้บุตดานะ โอโอ เลดอะไร อะไรวะ อะไรทำไม ไปซีสอง ไม่ไป ฉันหมายความว่าฉันใช้บุตดาคือฉันสแปม ทำไม ฉันชอบทะเลที่หนึ่ง โอเค พุทสปอน ผลเกิด
ผลอะไรอ่ะ
ผลเพาะ จริงอ่ะ เฮ้ย มันนั่นไง มันเหลี่ยมจริงด้วย เฮ้ย มันเอาแอร์ไลน์ออก เดี๋ยวลาแปลงร่าง เย้ ทำไมตีไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โดนแล้วโดนแล้ว ฉันสแปมเมอร์นะ รู้จักเปล่า เยอะ อ้าว <laughs> เป็นไง เจอ eren เยเกอร์ เจอ eren หนีเลย <laughs> ก็บอกแล้วเราใช้บุดดา เขายังจะอยากสู้กับเราอ่ะ
ฉันบัก
<laughs> บักอีกไรเนี่ย เฮ้ย มีไททัน ฉันจะจัดการไททันให้หมดโลกนี้เลย เฮ้ย มันรู้ตัวละ เยอะเอาหดตัวทำไมเนี่ย เออ ไททันหกสิบเมตรหรอ เฮ้ย เยอะ เฮ้ย ลงน้ำไม่ได้ เรือ ขึ้นมาบนนี้ แกอยากจะสู้ เอาเว้ย ไปไหนแล้ว เกาะกลางก็ได้ แต่ไม่อยากสู้ตรงน้ำ เยี่ย เอ้ย ศึกแห่งไททัน มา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 ลืมเอาไม่เปิดฮาคีด้วย แต่ว่าเขาเวลพันนะ เย้ ศึกแห่งไททัน เย้ ฮึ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  ฮึเจ้าหนีไปไหนลงน้ำอีกแล้วบอกว่าอย่าลงน้ำ อือ เฮ้ย cameraman ทำไมผมงอก Cameraman เดี๋ยวเดี๋ยวมีทีวีด้วยเหรอไงทำไมมีทีวีด้วยล่ะฉันชอบดีไซน์นี้ โอเค เออ อะไรอะไรเหลี่ยมเหรอ เออ โฮป ยู เอ็กซ์ ตุ่มหวัดดีไงฉัน eren เยเกอร์อ๋อ เธอคือผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่
งั้นไปฟาร์มกันเถอะ เวลยี่สิบเจ็ด เฮ้ยเอาเรือนี้ดีกว่า นี่เพิ่งจะเคยใช้เรือนี้เขาทำน่ารักนะ ถึงมันจะอืดไปหน่อยก็เถอะเธอฟาร์มเป็นไหมเป็นเยี่ยม <laughs> เป็นรับ quest ก่อนรับ quest ก่อนไหนบอกว่าฟาร์มเป็น เริ่มมาก็มาตีลิงเลย ลุยเลยเพื่อน เฮ้ยอย่าตีกัน เราต้อง อะไรไว้ รับพันธมิตรกดรูปผีเสื้ออ๋ออ๋อนี่ยังไม่รับออไว้ก่อน <laughs> ส่วนเข้าใจไม่เข้าใจก็อีกเรื่องหนึ่งข้างๆรูปบ้าน
ไม่มี
มองด้านซ้าย
ไม่มีจริงๆ
โอเคไม่เป็นไรฟาร์มต่อให้เขาเวลสักสามสิบพอถ้าเวลสามสิบฉันจะสุ่มผลให้ ฟาร์มครับฟาร์ม เอายิงพิษ ไม่เป็นไรปิด พี วี พี ไปก่อน ยี่สิบแปดแล้ว
แล้ว
ต้องสามสิบ
สามสิบแล้ว
โอเคตามมาเป็น eren เยเกอร์เราจะได้ผลเท่ บออู แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่เอาไป เก็บแล้ว เดี๋ยวก็มีคนเหลี่ยม เอาเขาเก็บไม่กินเหรอ
ขอบคุณ
ด้วยความยินดี กินแล้วครับตอนนี้ ผลแสง
อ้อ
ไว้เจอกันล่ะระวังพวกไททันด้วย
โอ้ งอนอยู่ปะ
งอน
ไม่อายเขาเหรอ
ตอนนี้มีใครงอนกันไม่รู้เดาว่าอาจจะเป็นแฟนกัน
ง้อไงหาย
เฮ้ยแต่ว่าย้อนอ่านข้อความพี่ก็มีแค่หนูเฮ้ย จะกินหนูฮ่าฮ่าฮ่ามาเที่ยว
หาสาวอะดิ
สาวไหนฮ่าฮ่าฮ่า
เยอะแยะ
โอ้มาต่อยกัน
ในไอจียิ่งแล้วใหญ่
เออเขาคุยอะไรยังจับประเด็นไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวจะโดน
โดนไลไม่เอาแล้วนะ
ทำไม
ตอนนั้นก้มเก็บของนานเกิน เพื่อนไอ้นั่นเลย
ชายเหรอ
มันเด็กอะเรียนก่อนวัยด้วยซ้ำ
ผู้ชาย
ใช่
พี่ Kaitoon ตัวจริงไหมวะฮ่าฮ่า
ไปดีกว่า
จริงสิ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอฟ ซี เราเหรอกำลังนั่งอ่านข้อความเพลินๆใช่เหรอว่าแต่พวกนายคุยเรื่องอะไรกันเหรอเปล่าเปล่า
งอนกันไง ไม่ยอมรับ
นิดหน่อยงอนกันทำไมเราต้องปรับความเข้าใจกันนะโมปะเนี่ยไม่ได้โมตีหนวดขาวกันได้รับพันธมิตรตัวจริงเหรอ <laughs> ยังสงสัยแล้วอีกคนล่ะอยากเจอมานานละฮ่าฮ่าฮ่า
นายไม่ไปรับแฟนนายหรอ ไม่ต้องสนใจ เขายังไม่สนใจเรา
เขาอยู่สกายเปียครับไปทำอะไรเขาถึงงอนดูเขาสิเป็นแบบเนี้ยผมงอนเขาอ้าว <laughs> ผมงอนเขาแต่ทำไมดูเหมือนเขางอนนาย eren ปะทะหนวดขาว เฮ้ยมีเวลตันมานาย เฮ้ย เฮ้ยมันเล็งเพื่อนเรา ใช่ไหม เย้ไอ้จิ๊กจอกแกเล็งเพื่อนฉันเหรอ ยูฮูไปไหนละ แตกยัง แตกแล้ว
ง้อไงแชทไม่อ่าน
เรียบร้อย <laughs> ไปง้อเขาซะ
ตอนแรกเข้ามายังรักๆกันอยู่เลย
ใช่ไหมล่ะคนเรามันเปลี่ยนง่ายจังนะออกเข้าไอจีแล้วเกมหลุดเขาไม่เข้าใจผมเลย <laughs> คู่นี้อะไรวะเนี่ยใช่ใช่เธอไม่เข้าใจเลยนายไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยใช่
เค
ออกเข้าไอจีเกมมันเด้งออก
ผิดเอง ขอโทษขอโทษ
ดูเขาไปไปง้อเขากัน
อย่า
ไปผู้หญิงเขาบอกว่าอย่าเนี่ยเราต้องรีบไปนะเคยเข้าใจไหมไม่เท่ากับใช่เออรู้จักคำนี้ไหมเขาอยู่ไหนวะเฮ้ยเขาไม่ได้อยู่สกายเปียเขาอยู่เกาะลิงแล้วแบบว่าลิงจักจักก็รักจริงๆแอบดูแอบดู เอาเฮ้ย <laughs> เขาเดมาดีกันมา เขาไปแล้วเพื่อนการง้อกันของคู่รักนะฮะ เฮ้ยนี่อะไร เจ้า ฮึบ เฮ้ยไททัน ฉันจะต้อง จัดการไททันทุกตัว ที่ทะเลแห่งนี้ เอาคนนั้นก็จัดการไว้อยู่ <laughs> ไหนว่าตามไปง้อแฟน เย้ เอาเลยเพื่อน
แล้วทำไมเราไม่รู้จักเขา
เราก็แค่ไททันตัวหนึ่ง อ้าว <laughs> เราแตก แตกตอนไหนวะเนี่ย
ใครฆ่าเธอ
ไม่รู้มันค้างนั่นไงเขากำลังล้างแค้นให้เธออยู่
ล่าอยู่
ขอพลหน่อยครับ ใครไปขอผลคนนี้ บิดาเธอสิอ้าว
ตายน้ำฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยว
เอามันยังอยู่นายตายเหรอดิวไม่ง้อเราล่ะ อ๋อคนนี้ชื่อดิวนะ
เออดิวง้อดิหนูหนีพี่อ่ะ
ดิวอย่ามั่ว
ไปไล่คนที่ฆ่าหนูมาให้
เดี๋ยวแต่นายตายไม่ใช่เหรอ
เข้าใจไหม
ครับหน่อย
นายอะไร
พี่ดิวไม่รัก เอ๊ <laughs> ทำไมอ่านข้อความแล้วรู้สึกจักจี้
พึ่งใครบอก
บอกเองเก่งพอ
ตีปาก
เอาต่อยกันแล้วครับตอนนี้
อาปาก
เกิดการจะยัดโมจิเข้าปาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนว่ามาง้อเขาไง มาง้อเราไปทำงี้ทำไมเนี่ย
ทำไมวันนี้พี่ kaitoon พูดน้อยจัง
พูดน้อยดิก็แอบอ่านแชทอยู่เนี่ยให้ง้อกันมั่งเป็นอะไรก็ได้ที่พี่รักนี่ นานๆทีจะเจอแบบนี้
พี่ก็รักแบบที่หนูเป็น
วู้ฮู้อย่าสิ <laughs>
เดี๋ยวฉันไปละ
ไปดีกว่าไปเลย
ขอให้รักกันนานๆล่ะโชคดีครับครับผม
เธอก็ไม่ง้อฉัน <laughs> ไหนว่าเพิ่งง้อไปเลย คู่นี้อะไรวะเนี่ย
ดีกันเถอะ
โอเคฮะก็ปล่อยเขาสองคนง้อกันไป ง้อกันวันนี้ก็คงจะไม่เสร็จ ง้อกันไปงอนกันมา
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ eren ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เหม็นความรัก